สวัสดีค่ะ Hej svenska by Nai Sweden ค่ะ มาพบกับไนท์เหมือนเดิมนะวันนี้เราก็มาต่อเรื่องของ pronomen เหมือนเดิมก็คือคำสรรพนามเนาะสรรพนามนะเมื่อคลิปก่อนหน้านั้นก่อนหน้านี้เนาะก่อนหน้านี้ไนท์ก็ได้ทำ คลิปเกี่ยวกับคำสรรพนามที่อยู่ในรูปแบบของ subject กับ object หรือว่าเป็นเขาเรียกอะไรประธานกับกรรมเนาะแต่อันนี้ก็คือมาคุยกันเกี่ยวกับการแสดงความเป็นเจ้าของค่ะก็คือเขาจะเรียกว่า possessiva pronomen แล้วก็ possessiva pronomen เนี่ยมันก็จะมี singular กับ plural ก็คือเหมือนกับมันมีการผันไปตามเขาเรียกอะไรsingular คือหนึ่งเดียวอันเดียวนะก็คือ plural ก็คือมากกว่าหนึ่งนั่นเองนะพูดง่ายๆคือมันมีการผันไปตามรูปแบบของsubstantive นะเพื่อนๆขา possessiva ก็คือการแสดงความเป็นเจ้าของ pronomen ก็คือคำสรรพนามนะก็คือคำสรรพนามที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองเพื่อนๆขา อันนี้คือนายก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเอกสารของคุณครูนิดนะครับคุณครูนิดของเพื่อนเรียน SFE นะคะ หนังสือนี้นายลืมชื่อหนังสือนี้ <laughs> นายลืมชื่อหนังสือนี้นะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะเขาก็เขียนว่า possessiva pronomen betyder att någon äger något ก็คือ คำสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของเนี่ยหมายความว่า något ก็คือคนใดคนหนึ่ง egen äger ก็คือเป็นเจ้าของ något ก็คือบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะก็คือพูดง่ายๆคือการแสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองเพื่อนๆขาเนาะ แล้วก็ possessiva pronomen står tillsammans med substantiv i obestämd form och dessa pronomen ser olika ut i singular och plural ก็คือ คำสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของเนี่ย står คือเหมือนกับยืนก็คือเหมือนกับเขาเรียกอะไรเหมือนกับ ยืน ยืน ยืนยืนอยู่กับ substantiv ก็คือคำนามพูดง่ายๆคือมันอยู่หน้าคำนามนะมันอยู่ด้วยกันกับคำนามนะในรูปแบบของ obestämd form ก็คือไม่เฉพาะเจาะจงนะ พูดง่ายๆเอาพูดง่ายเลยพูดง่ายคือ possessiva pronomen เนี่ยจะอยู่คู่กับคำ substantiv หรือว่าคำนามที่ไม่เฉพาะเจาะจงนั่นเองเพื่อนๆค่ะถ้าเรามีการแสดงความเป็นเจ้าของแล้วเนี่ยคำนามก็จะอยู่ในรูปแบบของ obestämd form เสมอนะครับเพื่อนๆขาและก็มีการผันในรูปแบบของ singular ก็คือหนึ่งเดียวอันเดียว plural ก็คือ มากกว่าหนึ่งนั่นเองคือมันจะมีเขาเรียก ser ut ก็คือ ser ut เหมือนกับมันจะมีความแตกต่างกันนะระหว่าง singular กับ plural นะคือมีการผันนั่นเองเพื่อนๆกันมีการผันไปตามรูปแบบของ singular และก็ plural นั่นเองเพื่อนๆขา อันนี้คือเรามาดู ของ singular ก่อนนะ singular คือสิ่งเดียวหนึ่งเดียวอันเดียวเนาะ Min och din står med en ord ก็คือ min กับ din เนี่ยก็คือจะอยู่คู่กับคำ substantiv ที่อยู่ในกลุ่ม en นะเพื่อนๆจำได้ไหมค่ะ substantiv จะมีอยู่2กลุ่มคือกลุ่ม en กับกลุ่ม ett นะเพื่อนๆค่ะอันนี้ก็คือ pronomen เขาเรียกอะไร possessiva pronomen ก็จะมีการผันไปตามเขาเรียกตามคำ substantiv นั่นเองถ้า substantiv ไหนที่อยู่ในกลุ่ม en เนี่ยเราจะใช้คำว่า min กับ din นะ ยกตัวอย่างเนาะ Jag har en penna det är min penna คือฉันน่ะมีปากกาหนึ่งด้ามนะ และก็มันน่ะ เป็นปากกาของฉันนะมันน่ะเป็นปากกาของฉันนะเราต้องใช้คำว่า min นะเพราะว่าปากกา penna เนี่ยคือ en ord นะ en ord เราก็ใช้คำว่า min นะอันนี้คือของฉันนั่นเองนะ min ก็คือของฉันนะ แล้วก็ถ้าเป็นของคุณล่ะ Du har en penna det är din penna ก็คือคุณน่ะมีปากกาอยู่หนึ่งด้ามนะ มันน่ะเป็นปากกาของคุณเห็นไหมอันนี้คือ ถ้า en ord เนี่ย en ord en penna เนี่ยเราจะใช้ min หรือว่า din นะก็คือมันจะผันไปตามของ substantiv นั่นเองนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาต่อกัน วิดีโอที่2นะครับเพื่อนๆขา เรามาต่อตอน2นะครับเพื่อนๆขาอันนี้คือ en ord เนี่ยเราจะใช้คำว่า min กับ din นะถ้าเป็นของฉันกับของคุณนะของฉัน min ก็คือของฉัน din ก็คือของคุณถ้า substantiv เป็น en ord เราจะใช้2คำนี้นะแล้วเราจะใช้คำว่า mitt ของฉัน กับ ditt ของคุณ มาถ้า substantiv นั้นจะอยู่ในกลุ่ม ett นะครับเพื่อนๆกลุ่ม ett นะ เรามาดูตัวอย่างกันเนาะ Jag har ett papper det är mitt papper ก็คือฉันมี กระดาษอยู่นะหนึ่งแผ่นนะกระดาษก็คือเป็น ett ord นั่นเอง substantiv คือกระดาษไปอยู่เป็น ett ord เราจะใช้คำว่า mitt ฉันมี กระดาษอยู่หนึ่งแผ่น มันกระดาษแผ่นนั้นมันเป็นของฉันมันเป็นของฉันเราจะใช้คำว่า mitt นะเพราะว่ากระดาษมันอยู่ใน ett ord ก็เลยเราจะใช้คำว่า min papper ไม่ได้นะเพราะว่า min เนี่ยเราจะใช้เฉพาะอยู่ใน substantiv ที่เป็น en ord แล้วก็ถ้าเป็น ett ord เนี่ยเราจะใช้ mitt แทนนะครับถ้าเป็นของฉันเนาะแต่ถ้าเป็นของคุณล่ะ Jag du har ett papper det är ditt papper ก็คือคุณมีกระดาษอยู่แผ่นหนึ่งนะและมันเป็นกระดาษของคุณนะ คืออันเนี้ยก็เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันเลยก็คือถ้า substantiv ไหนที่เป็น ett ord เราจะใช้ mitt กับ ditt นะคือของฉันแล้วก็ของคุณนะครับเพื่อนๆขา และอันนี้ อยู่ในรูปของ plural ด้วยนะครับเพื่อนๆขาและถ้ามันอยู่ในรูป plural คือมากกว่า1นะมากกว่า1ถ้าเป็นของฉันที่มากกว่า1แล้วก็ของคุณมากกว่า1เนี่ยเราจะใช้คำว่า mina ก็คือของฉันที่มากกว่า1 dina ก็คือของคุณที่มากกว่า1นั่นเองนะ ดูยกตัวอย่างเนาะ Jag har två böcker ฉันมีหนังสืออยู่สองเล่ม Det är mina böcker ก็คือมันน่ะหนังสือสองเล่มนั้นน่ะมันเป็นของฉันก็คือเราจะใช้ ถ้ามากกว่า1เราจะใช้ mina ถ้าเป็นของฉันเนาะและถ้าเป็นของคุณล่ะ Du har två böcker คุณมีหนังสืออยู่สองเล่มเนาะ Det är dina böcker มันหนังสือสองเล่มนั้นมันเป็นของคุณ ก็คืออันนี้ถ้าเป็น plural เนี่ยคือถ้าเป็นของฉันในรูปแบบของ plural เนี่ย มันก็จะมีการผันนะผัน bok book en bok ก็คือถ้าเป็น plural ก็เป็น böcker อันนี้มันก็มีการผันด้วยนะคือ substantiv ก็จะเป็นการผันอยู่ในรูปของplural เหมือนกันนะครับเพื่อนครับคือถ้าเราผันเป็น plural แล้วคืออันนี้คือมันก็จะเป็น mina กับ dina นะ mina ก็คือของฉัน dina ก็คือของคุณค่ะเพื่อนๆค่ะ นะมาพูดถึงมันก็อันนี้มันในเรื่องของการผันเนี่ยการผันของ possessiva pronomen เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ substantiv นะ substantiv ว่าคำ substantiv นั้นอาจจะอยู่ในกลุ่มของกลุ่ม en หรือว่ากลุ่ม ett แล้วก็อยู่ singular หรือว่าเป็น plural นะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆต้องดูให้ดีนะเราจะดู ถ้าเราจะใช้คำ เขาเรียก possessiva pronomen หรือว่าการแสดงความเป็นเจ้าของนะสรรพนามที่ใช้การแสดงความเป็นเจ้าของเนี่ยเราจะต้องไปดู ส่วนของ substantiv นะว่ามันเป็นกลุ่ม en หรือว่ากลุ่ม ett นะแล้วก็ต้องใช้ถ้าเป็นกลุ่ม en เนี่ยถ้าเป็นของฉันเราจะใช้คำว่า min ถ้าเป็นกลุ่ม ett เนี่ยเราจะใช้ของฉันว่า mitt ถ้ามันมากกว่า1เราจะใช้คำว่า mina อันนี้คือของฉันนะถ้าเป็นของคุณก็คือถ้าเป็นกลุ่ม en เนี่ยเราจะใช้คำว่า din นะถ้าเป็นกลุ่ม ett เราจะใช้คำว่า ditt ถ้าเป็นมากกว่า1นะเป็น plural ก็คือเราจะใช้คำว่า dina ก็คือของคุณนะครับเพื่อนๆขา เดี๋ยวอันนี้คือเดี๋ยวมันต่อกันนะคลิป3ดีกว่าคลิป3เดี๋ยวนั้นก็จะมี power up ก็เอกสารอย่างอื่นนะมาแยกว่าเป็นใช้คำไหนบ้างนะ เรามาต่อตอน 3 กันนะว่า จะสรุปรวบๆก็ไม่ได้ยาวทุกทียาวทุกรอบเลยนะครับเพื่อนๆเรามาต่อกันนะเรามาต่อนี่คือในเอามาจากหนังสือฟอร์ม e focus del o เหมือนเดิมนะเพื่อนๆครับเรามาดูแต่ช่องนี้ก่อนนะช่องนี้นะคือ possessiva ก็คือการแสดงความเป็นเจ้าของนะเหมือนที่ไนท์ได้พูดไปตอนต้นนะมันก็จะมี en ord กับ ett ord แล้วก็ plural นะเพื่อนๆครับอันนี้มันเขาจะแยกมาให้เลยนะถ้าเป็น jag ก็คือฉันนะฉันถ้าเป็นของฉันล่ะ min กลุ่ม en mitt กลุ่ม ett แล้วก็ plural เป็น mina ถ้า du ล่ะของคุณล่ะ du ถ้าเป็นของคุณ en din ถ้าเป็น ett ord ditt ถ้าเป็น plural dina ถ้า han ล่ะของเขาผู้ชายนะของเขาผู้ชายอันนี้คือง่ายเลยนะครับทั้งหมดเลยก็แค่เติม s ไปเป็น hans ก็คือเป็นทั้งกลุ่ม en กลุ่ม ett แล้วก็เป็น plural เลยเหมือนกันหมดทุกช่องเลยนะครับ3ช่องนะครับเพื่อนๆครับ3ช่องเลยเนาะ hon ของหล่อนเป็นของหล่อนผู้หญิงนะเหมือนกันนะเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยคือ hennes ก็คือไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม en ord หรือว่า ett ord หรือว่า plural ก็คือใช้เหมือนกันหมดเลยนะครับเพื่อนๆขา den กับ det ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนก็คือ ใช้คำว่า des des หมดเลยไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม en กลุ่ม ett แล้วก็ plural นะครับเพื่อนๆขาแล้วก็ man ก็ด้วย man ก็แค่เติม s ไปนะเป็น ens ens ก็คือใช้เหมือนกันเลยทั้ง3ช่องใช้เหมือนกันอันนี้คือส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีปัญหาจำแค่ช่องเดียวจำแค่ช่องเดียวเพราะว่ามันใช้เหมือนกันนะทั้ง3ช่องไม่ว่าจะเป็น en ord หรือว่า ett ord หรือว่าเป็น plural นะครับเพื่อนๆขา แล้วถ้าเป็น vi อันนี้คือจะงงนี่นะจะเริ่มงงนะ vi ก็คือของพวกเรานะพวกเรานะถ้าเป็นของพวกเราเป็น en ord ใช้คำว่า vår ถ้าเป็น ett ord ล่ะ vårt ลงท้ายด้วยตัว t และถ้าเป็น plural ล่ะ våra ส่วนมากถ้าเป็น plural เนี่ยจะลงท้ายด้วย o นะ ra ra mina dina แล้วก็ våra เนาะ ni ni ของพวก อันนี้ vi พวกเราของพวกฉันเหรอ ni ของพวกฉันนะ เอา vi พวก เห็นไหมลืม vi พวกเรา ni พวกคุณ de พวกเขาใช่ไหมเนี่ยใช่หรือเปล่าไม่รู้นะนี่ก็คือเราจะใช้ en ord เราจะใช้คำว่า er ถ้าเป็น ett ord เราจะใช้คำว่า ert คือถ้าเป็น plural ใช้คำว่า era ครับเพื่อนๆขานี่นะนี่นี่นี่พวกเราใช่พวกคุณพวกคุณนี่ we พวกเรา นะบางทีก็ลืม de พวกเขา de พวกเขา แล้ว de นี่ไม่เปลี่ยนนะไม่เปลี่ยนใช้ทั้ง 3 อันเลยใช้คำว่า deras deras หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น n o s o แล้วก็ plural ค่ะเพื่อนๆขา อันนี้ก็นายก็มาสับสนนายก็มาสับสนกับสามคำนี้คือจริงๆคือนึกไม่ออกนึกไม่ออกนะว่า vi vi พวกเรา ni พวกคุณ de พวกเขาถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะ แต่ว่าอยู่ประมาณนี้แหละเพื่อนๆขาเราอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆขาเนาะ อันนี้เพื่อมันก็เป็นล่ะไปจำนะมันต้องใช้การจำนะแล้วเราจะอยู่แล้วเราจะต้อง ดูว่า substantiv นั้นเป็นอยู่ในกลุ่มไหนนะอยู่ในกลุ่มไหนแล้วถึงเราจะใช้ถูกหรือว่าใช้ผิดนะบางทีมันก็ใช้สลับกัน <laughs> สลับกันด้วยเพราะว่าถ้าคำไหนที่min กับ din เนี่ยพูดถึงมันก็เราใช้บ่อยนะ min min jag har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  min katt ไม่รู้ฉันมีแมวของฉันว่ากันไปว่ากันไปนะเพื่อนๆขาอันนี้คือเพื่อนๆขาไหนก็เอาแค่คร่าวๆนะคร่าวๆนะคร่าวๆนะคือ มันมีหลายเรื่องถ้าจะลงลึกจริง ๆ ก็ไม่ไหวนะเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็คือยาวทุกคลิปจริงๆ ยาวทุกคลิปจริง ๆ ของไนท์เนี่ยคือกะว่าจะแบบว่าจะสรุปและสรุปไม่ได้จริงๆเพื่อนค่ะในหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเจอกันคลิปหน้านะคะ Hej då.